ผูกแต่เก่าพักก็เล่าก็ขึ้นจืดๆเล่ายู่ทิ้มาดูแบบเห็นอยู่เห็นเห็นอ๋าเบิ้งเบาถึงแม่ฮะยันว่าเราได้เห็นฮะกระผากถึงผากถึงแม่แม่เบารู้นะถ้าก๊พนกกินออกกินถึงถึงแม่ดวงเลยถึงแม่ดวงเราก็จะสบายดีเพิ่หอะไรว สบายดีเพิ่งก่อโนมือนีน้เฮาสีอันเห็ดผลัดคิดเซว่าเอื้อยเพิ่นให้ตามหาแม่อยู่ประเทศไทยเนาะเฮาบ่ฮู้ว่าจังหวัดใดเนาะตอนนี้เฮามาฮอดเฮือนเพิ่นแหละอะไรทุกคนฝากอัน FC กดไลค์กดแชร์เพื่อไปถึงแม่แล้วเนาะอยู่ประเทศไทยทุกคนมื้อนี้เพิ่นบอกว่ามือนะ้อในเฮานั่งอัพคลิปอยู่ในตน้นแหนเนาะเพิ่นมาแต่หน้าเพินพ่นว่าเพิ่งเอื้อยขอความช่วยเหลือแเน่ตามหาอัน แม่ก็เหนื่อยแน่อยู่ประเทศไทยว่ะโบเห็นกันหลายปีแล้วเราอยากจะต่อหานะทุกคนมาพี่มาพี่ไปหาเท่าไดรกับประเทศนี้จะคืออะไปเราไปหามาคามเลสบายดีนี่แหละทุกคนเหนื่อยน้อยเนาะเป็นบ่เอื่อยอบมาเอื่อยอบมาแหละทุกคนเราบอกให้ตามพามแม่มานั่งทีนะ นางว่าวกันดิงทางนี้มีและวนางซะเราเตอร์ดนเลยนะเราบอกเตอร์ดนแหละเราบอกว่า,า,าๆๆๆตามห้าให้เอืึอยแน่ <ๆ S 2> เราอยากแบบว่าเราอยากติดต่อกันอะไรบ้างเลยติดต่อกันประมาณสิบกาปีเพราะว่าเรากา็เออเจ้าน่อยเราชิลเล่ากันทุกคนเราชิลเล่าเหลืองบาได้เห็นอันนี้หลูกละมาอยู่กับหลูกประมาณสาม <ๆ S 1> คนๆๆๆสามสี่สามสี่บอ ป้าสี่คนแล้วก็เป็นแม่เลี้ยงดีเอาทุกคนเลยเพราะว่า,าบุหูนะทาเบิงทาติตาไม่ไมยู่ฟี่ก็ได้ไนดี่เลอใช่มะคามไปเอาออตลอดนะได้ดเราไม่ตะแกไม่โดนเอามะคามไปเอาไปไปขายโลชท่นอะเลยมะคามโลหะคามป้าเป๊บไปแม่ <laughs> โลหะฟันุรกิจใหม่วะุรกิจใหมุ่รกิจใหม่เหตุงานสันซูงขึ้นมาคามโลหะฟันจะขาดเรามาเบิ่งเราบอกว่าเพิ่งตามหาอันแม่เ์เนยอยู่ประเทศไทยอยู่จังหวัดยัง่งอําาจเจริญอยู่จังหวัดอําาจเจริญเนาะเราเราซื้ออบมาตั้งแต่หน่อยพู่าเราโ่เห็นแม่จักปีก็่ บรายูน่าแมแต่เกิดบรายูน่าแมแต่เกิดเขายังงงแต่เขายาังบดายูจักเลยเขาคิดว่าผู้นี้ได้แม่จักจะจืด <c oughs> กันจีบ่เนาะเราทุกคนเราบรายนะูปีสองพันเจ็ดไปหาแมสองพันเจ็ดเจ้าก็จืดจะบันาล,าลา่ะ <c oughs> เรามีหู u, ใช่มากเบิ่งไอเอาหูไม่เท้ามาเนลูกเตะกีแต่ก่อนฮะเจ้าคือได้มาอยู่พี่จ้ะข้าชงให้ไม่เท้าเรี่ยข้าชงให้ไม่เท้าเลี่ยเลี้ยงชมว่าแต่ตอนยังหน่อยฮั่นพอแม่เล่าหั่น เอาเล้านี่ให้คนอื่นมาเลี้ยงว่าไม่เท่าไม่เท่าพี่น้องกันคือเก้าบอลเออให้ไม่เท่าได้หุ่แม่ไอ้นี่น้องทุกคนเราตามห้าแม่แม่เราอยู่จังหวัดยังแม่อยู่จังหวัดอำนาจเจริญเราอยู่จังหวัดอำนาจเจริญพัวใหม่แม่เราได้ลูกผู้ชายหนึ่งคนซื้อน้องฝ้าแม่หาได้ลูกอันหนึ่งคนแล้วนรอจะุ่นซื้อน้องฝ้าพอได้สักพ่แม่ ตอนติดกันกับหูน้องมันมันเล็บมันลืบตอนติดกันเป็นของขวนะพอใหม่ละวะตอนพอใหม่เราตามหาอยู่จังหวัดยังก่อนลืมเลยอํานาจอำนาจเจริญพายุอํานาจเจริญกับอันแท่ต่อไปในเดือเพื่อว่าแม่เราสิติดต่อห้าห้าสีใไเบอร์โทรเลยไปทำงานอยู่ไทยเออเอาพวกคนไทยเอาพวกคนไทยแล้วก็อยู่พูเลยตอนนี้เราอยากติดต่อห้าที่อีทัาได้เรามา เราเคยมาย่ามบเคยมาจากเตือนเเคยมามีแต่เราไปหามีแต่เราไปหาบะแม่แต่สองพันเจ็ดหเจ็ป้าสิบกว่าปีสิบสองสิบสามสิบสี่แล้วแหละเราตามหาแม่แม่ตอนอยู่ประเทศลาวแม่ซื้อตุยแม่ซื้อตุยนอนเราอยู่ประเทศลาวแม่เราซื้อตุยอยู่ประเทศไทยด้สวัสดีนาเขตอยู่โซนนาเขตเออมาอยู่ไทยด้สิไปไทยเราเปลี่ยนซื้อใหม่เปลี่ยนซื้อซื้อดวงนำสกุลชีบุญเฮืองเออซื้อดวง เราเบิ้งแต่ตะบิดหาเขาเอาเจ้ามะเรี่ยงเม่าบ่มีลูกเลยค่ะเจ้าข้อมะเรี่ยงเมถาวรข้อมาเรี้ยงเออตอนนั้นแม่เา่านี่แต่ว่าแม่เา่านี่เราเสียแล้วมันบอกทำกับเม่าวรเม่าบรปะใช่ไหมปะเทาเสียตั้งแต่ปีสองพันแปดปะเทาเสียแม่เา่าเสียสองพันสิบแปดและตอนปะเทาเสียเราบ่ได้มาบ่บ่ได้มาเลยทุกคนเพราะว่าเราบู้อู่แหละเพราะว่าขาดการติดต่อกันตั้งแต่สองพันเจ็ด เราก็อยากติดต่อไม่ตอนนี้นะเนาะผูแม่ล่ะแม่หน้าพอก็ยังบ่กเคยเห็นหน้าพ่อัตงแต่เราเกิดมาเรายังบ่เคยเห็นหน้าพ่อจัากเถื่อเราอะเราเคยเห็นแต่แม่นี่เห็นก็เห็นจักเถื่อแม่กับเห็นแต่เดียวเห็นเธอเดียวแต่สองพันจแล้วกันเราอยากติดต่อฮาเนาะเจอหน้ามือเดียวเจอหน้ามือเดียวเราอยู่ตอนนี้ก็อยู่กับลูกเลี้ยงเดียวสี่คนยิงซองใส่ซองยิงซองใสองแต่ละมือเราก็ไป นี่แหละห่า <No ค้นมาคามห่าึ้นมาคามเพราะว่าจะึ้นต้นมาคามผมเอาเลยคืนเอาต้นมาคามฮูจักแม่ยังอันนี้ะแม่ดวงน้ำจะบุญซีบุญเรื่องอืมตอนอยูเล่าซื้อซื้อตุ้ซื้อตุ้บัตรยู่ไทยแมนอันซื้อด้วงอยาาฝากถึงงาิพี่น้องเลยเขาอันประตูนแล้วก็นาซาิกซาติมเออันาไพ่นาคะให้ติดต่อห้าแน่ เราอยากอันติดต่อฮะพี่น้องของเราแล้วเราก็บอกกันดแล้วเขาก็อยู่ใกล้ๆกันนี like ่เ um, พ uh, uh ื่อนเขาก็อยู่หัทเรา่าเราเห็นเขาถ่ายยูทูบเนาะเห็นไพ่ก็ประกาศก็เห็นเนาะบางทีกันเนาะบางทีก็นเรายังมีชีวิตอยู่ดอกแม่เราเอาอันพัวไม่อยู่พนเนาะน้องก็ได้ชาวไปปีน้องก็ได้ชาวไปปีแล้วน้องยังก่อนน้องฝาเอออยู่จังหวัดอำนาจเจริญเนาะทุกคนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ไป ให้อันทั้งผุนเฮนเดอร์เพราะว่าเอ่้ยเลยอบมาเราอยากติดต่อหาแม่ด้วงแม่ด้วงสีบุญเฮื่องอยู่เล่าฮะเราซื้อตุต้ตนี่แหละทุกคนเราอยู่กับเลี้ยงลูกสี่คนเราก็ได้พัวเราก็ปะบอปะพัวแล้วปะแ,แต่ปีได้เลยปะแต่สองสามปีลูกเราก็สี่คนเราเลี้ยงคนเดียวเดี๋ยวนี้ เพื่อนกับบุมีไปอยู่อยู่แต่เ่าคนเดียวไม่เท่ากเซียน้องพระว่าเอาเ่ามาเหลี่ยงหห้แล้ววะเอาเซียแล้รกันเลยอยู่คนเดียวเด่นเอาก็จักสิบประกาศตามหาอะไรน้องบุเคยบุเคยอันถ่ายคลิปอันนี้จักถือเพราะว่าบุเคยเห็นเคยเห็นแต่สองคนอื่นนะเขาตามหาอย่างแบบว่าคนอยู่ไทยสีให้ตามหาอย่างอยู่ลาวอันนี้อยู่ลาวแต่ตามหาไปตามหาอยู่ไทยเอาว่าเบิ้งบอกถึงแห่ฮะยันว่าเราได้เห็นฮะ ผากถึงผากถึงแม่แม่หว่าวรู้นะแม่ยังแม่เจ้าหาพาโกงกินเอาคิดถึงถึงแม่ดวงเด้อถึงแม่ดวงเราก็ยังบ่เคยเห็นเนาะเห็นแม่เธอดียาผกถึงแม่ดวงแล้วขาดข้อบอุ่นแต่ดนแล้วเนาะแม่แบบเป็นโบไดยู่น่ะแม่แท้ๆเคยเห็นกันก็เคยเห็นเธอดียวจนเราอันใหญ่เลยปีปีเท่าอนปีส0งพันเจ็ดผักเราน้าจะเว้าถึงแม่ได้เยีว้าเรูนะ ซอยเบาให้เล่าช้ยาอยอเบาฝอยถึงเฮยนะเคยเห็นแม่แล้วเนาะแม่ด้วงเนาะฝากถึงแม่ดว้วงเนาะเชิงวานทาวาเห็นคลิปนี้กะฝากติดต่อทางอันเบอร์เท่าไรกับทา้งเฟซบุกบ๊กเฮาก็ได้เนาะไกด์ออกมา่นอยากเจอหน้าพ่อหน้าแม่มาพี่ไอเรากะเราก็ขึ้นหอแล้วเนาะแม่จะคลองเนาะจะกำแต่เตนาะ เจอกันก nah nah ็เจอเธอเดียวจังบ like ่ได้เห็นนี่ล่ะเขานเมทัลเจ้าเมทัลเด้อเราก็อยู่คนเดียวเราก็เป็นเด็กผู้หนึ่งสำเนาเหมืออยู่โตคนเดียวใส่อีกคนหนึ่งเด้หรอใส่อีกคนหนึ่งคนหนึ่งได้สิคนหนึ่งไหมใส่แบบยิ้มของมันนซอยังได้เหรอลงมาแล้วไม่รู้เลียนเมทัลแล้วเจ้าแม่เท้าเบิ่งไว้แม่เท้าแม่เท้าตุ้ยหรือว่าแม่เท้าล้วง นี่นะเราใหญ่ไปนี่แหละนี่หูเราทุกคนเก่าไพ่หูก็แสบไปให้เราเนี่ยเนาะหูแต่เก่าไพ่ก็คเราก็คือจืดๆเราอยู่ที่มาดูเป็ดเห็นอยู่ปีช่วงปีช่วงพันเจ็ดเออเอามาหน้าตาเราไ่ได้เป็นหูแต่เป็นซาวเนาะทุกคนเออหากใคเห็นห้าห้ากระหูจักเดว่าเขาคิดว่าเจ้าอยู่น้ำพอน้ำเหม่งห้างกระหูวางได้หนิอ่ะ เรไปหาอยู่พุ่นลเลยเ,เราบอเราบอยังไงมาแลยเจ้ามาเออแล้วเราอยากติดต่อหาเด็ดเนี่ยเบอร์โทรศัพท์เจ้าก็มีเออเขาจะเอาจาัาไหนเขา,า,าจะไปแเปู้าหาเราเราโทรมาหาเจ้าเด้อแล้วก็เอา Facebook เขาไปอยู่นี่ฮะแหละเขาสิปะมาให้เราติดต่อมานี่เแหละทุกคนโอ้พายิบุอยากเจอพ่อแม่เนาะตอนนี้อยู่เดียวได้แห่งคักเลยโอ้ยใจแห่งวิวเลยผ ขึ้นหอนอยู่พอแม่ก็ได้หลายปีเลยบมเคยเห็นหนาแต่มันบมมีโอกาสบมมีเวลาอยู่เลี้ยงลูกคือเนี่ยนี้แหละเดี๋ยวพอเท่าไม่เท่าถ้ามีโอกาสสมรมติดต่อมากชมรมจะไปอยู่ผูดได้สิป้ายปอกไปได้แล้วบมมีผู้อยู่น้ำลูกเอะทละเอะก็ลายลูกเราก็ชี้คนลูกน่าเนื่พอดีใจเราอยากพบนาเม่แหงครับเราอะไรแต่เราเกิดจักจี้เลยตอน 31ม็จากแม่31ปี2องพ0จกัจักปี่ตอน2007จ้ะเลยจจักปี่เลยปดเนาะแเาเจอแม่ัตงแต่อายุ17 18มาจนว่า31ตอนนี้สิ2ส2ง2เราก็3 0ปีเนาะสามสิบเอ็ปีสิบกว่าปีเลวทุกคน ผาสามปีแน่้า้าผู้ไดเป็น่อก็ยังให้ติดโตมาฮาแน่่อยังเคยเคยนา่อจักถือแล้วก็บ่เคยฮูโอ้่อยัง่อจ้ะบ่ฮูชื่อเราบูฮูชื้อล้วบ่จักเอาชื่อ่อยินแต่กดาพ่อกับคนเล่าอคนไทย่อคนไทยอีกเราเป็นลูกครึ่งอนี่หละทุกคน ไปเบิ ab, ่งคลิปนี่กระเช้าให้เราเนี่ยเนาะแล้ก็อีต้นเราอยู่เราอยากอันติดต่อห้าเมตรบริษัติดต่อด้นแล้วอ้ยเป็นคอยในเสาโลดเสาแห้งอย่างงี้เอยเป็นลานเมถานยุ่นเออเมถานยุ่นเป็นลานเมถานยุ่นเมถานยุ่นก็ได้เสียชีวิตตั้งแต่ปีสองพันสองพันสิบแประมาณสองพันสิบแปดเนี่ย ปีเดียวกันกับไมถาวรใหญ่เราแบ<ม>่เมถาวเคยถือรถส้นอ,อ,อยู่ประเทศไทยไเออเมถาวถือรถส้นอยู่ประเทศไทยไมถาวรหยุ่นบะนี่แหละเอากับประกาศา้าได้ชํานี้แหละทุกคนฝากทุกคนนนแหละกดกดแชร์ไปให้เนาะอยู่จงังหวัดอำนาจ,จเจริญแม่อยู่จงังหวัดอำนาจ,จเจริญแต่บ้าน,นาาได้ะมุกอยู่แถวไก่หมูกนี่อยู่แถวไก่หมูก เออนาช้าอยู่แถวไก่หมกควมคว,วมด่านไปแล้วก็บโบไก่เป็นแต่ด่านยางไปก็บอดเออแอ่คือว่าแล้วเดี๋ยวนี้ยจะเพิ่งจะอยู่ฮันหรือบอลยันก็เจายาย้าใหญ่บอลเจ้าใหญ่บางทีเขาใหญ่ไปทางอื่นเน,นาะแม่ขันไปนี่สมมติจะมีเงินจะไปนี่จะเจออยูบบ่บ่กับโบเจอแล้วมันลายบเจอเนนี่แหละลทุกคนเอากระสีได้ไปสวรรค์แล้วบัดนี้ฮะมาอันประกาศตามหาซอยลาวนี่ แม่หยับดูแม่เนีแม่ตุ้ยแม่ตุยต้ย<ม>อยู่ประเทศลาวฮะาราอันซื้อตุย้ยเนาะอยู่ประเทศไทยฮะเราซื้อด้วงด้วงน่านสกุลสีบุญเฮืองแต่ว่าขาดการติดต่อกับล<อ>าวนี่ตัด้วแล้วปะนะเช้า,า,าก็อยู่ไทยเมือ่อปนะเช้า,า,าก็อยู่ไทยปะป,า,ปาซื้อตูนนะเา้าซื้อนนิคเชติมโอซ้าเชติมซื้อคำไรหันเราหั้จากสื่อซื้อคำไร อยู่จังหวัดอำนาจเจริญเมื่อ่อยู่ใช้อยู่แถวมุกอันนี้ครสะพานกรมสะพานไปละแม่มปานาโปมันนั่นนันเป็นมาโปนี่แหละนี่แหละเราก็เห็ดเหี่ยวแต่ละมื่อเลี้ยงลูกกะปลูกพักไปหามมาคามคอยมาถ้าได้กับโบเจอโบเจอก็เลยมาประกาศตามหานี่มาพี่เปรมใคเห็นไปนึ่งขาดกันเรากะถือกันแบบว่า พี่น้ององใรแหละแม่เราเอาให้อันมเทมทาวมะลิออะไรพี่น้อ,องกันเนาะแม่มเมทาวทูแม่ทาวเมทาวทูดแล้วก็อยู่น้ำลาวนี่มเมตทตัลนี่พวกเราเสียแล้วเราก็อยู่กับลูกชองคนเพราะเรากับปะกันแล้วนี่แหละทุกคนลูกสี่คนลูกสี่คนบริษัเขาคงเหียนมมืดหลูกเราก็นี่แหละเราเลี้ยงคนเดียวไพ่สี่บอนยุงเนาะเป็นลูกกับสี่คนแถมพ่อแม่ก็บบริษติดต่อหาเนาะเราจะ อยากคิดหน้าพ่อแม่แหละอยากอยากคิดกำลังใจแบบไงไๆซะอะไรทุกคนมาห่อนคันนี้เขากบศิลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะเพราะว่าเขากับสิภาพอไปสวรรนาคีไปอันพังเข็มเนาะนี่แหละฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ไปอันจังหวัดอำนาจ,จเจริญเนาะผู้จักบาหวานบอกเมืองบบตำบลอยูกับ,บกลไ,ไนนะแต่คิวไปฮะ ไปคิวรถไปไปใกล้ยางไปกระหอเออยางไปกระหอแสดงว่าแถวคิวเนาะอะไรทุกคนฝากกูไลยกูแชร์ให้เอื้อยอบมาเนีเนาะฝากไปถึงแม่ตูนแล้วก็แม่คายเนาะคายกับเข่ากับรถตุลี่คายกับเข่ากับรถตุลี่นี่เนาะแม่แม่ตูนอยู่ไทยเราซื้อด้วงเราเปลี่ยนซื้อใหม่ด้วงสีบนเฮืองตุลลี่อะไรทุกคน มะหอดคันนี้เฮากับซีพ so like ีคล mm ิปเพียงตอนนี้เนาะเจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดซับจะไข่เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาแล้วก็กดแชร์ให้เอื้อยอบมาเนาะให้เราได้เจอแม่ไว้ไเนาะเราขาดการติดต่อตั้งแต่เนาะวันไงถ้าเจอแม่เธอเดียวตั้งแต่ใหญ่มาตั้งแต่เราเอาให้คนอื่นมาลีอห่างไว้สั้นซะเนี่ยทุกคนบาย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 เอื้อยเจอไว้เด้อเขาชิบอันฝากเบอร์ไว้ให้แล้วก็ฝากอันเฟซบุ๊ก ให้เราติดต่อมาฮะตาภัยอุจักแม่แม่ตุย้ยแล้วก็สื่อสื่ออยญุพน,นันสื่อด้วงสื<า>ง่ออยู่ประเทศไทยด้วงฝากเถิงป่าถิงนาาวเลยร้านกินเห็ฝากเถ,ถ,ถิงป่าเถิงนาซาวพ่อนาซาวยังกนะินเห็ดทุกคนปลาตูนเซานิกเซาติม,ม,มเนี่ยทุกคนบายบายให้เราเจอแม่ไว้เนาะโอเค